สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมกับนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ก็ อาจารย์เอ <laughs> ถ่ายไป ถ่ายคลิปไป ถ่ายคลิปไป มาอีหลาบอก คนหลายเลยพี่น้องครับคนหลายแล้ว
คีย์บอร์ดครับ
ป้า
สองครับ
สวัสดีครับ
นะให้แม่จับมือหมาในลูกให้แม่จับมือหมาใน
แม่จับมือมันเนี่ย
จับมือหมาในลูก
จับมือมันเนี่ยจับมือมันเนี่ย
เสียงต่อครับ
ติดตกรางวัลอยู่แม่จับแม่
อ่านโอ้ย
อยากมาบัง อยากมาบังโทรศัพท์ โอ้ยแม่จับมือแม่ลูก
นี่คือไม่ใช่ครับ
จับมือหมา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอาจารย์ นี่เลย นี่ยายยาย ถ่ายรูปมาแน่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ขออนุญาตนะคะแม่ จ้าจ้าจ้า ยายยายหน่อยมาบ่ เอ็นอเลย นี่นี่ไอ้เป็นคู่พี่เลี้ยงคนคนหูอยู่เนอะคนคนอันมาอยู่กับหมอลำ จับมือแน่
เป็นจะได้แม่พ่อตัวจริงเป็นยังไงครับ เจอพ่อตัวจริงอีดาเป็นไงครับ เพิ่นเช็คเพิ่นเช็คสาวอยู่แม่เดี๋ยวเพิ่นมาไทยครับ แม่ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเพิ่นเช็คสาวก่อนเพิ่นจะมาไทยนะ เพิ่นเช็คสาวก่อนครับ
จกหาเงินยาก
<laughs> แม่แม่เคยเบิ่งจักเทียบไปครับ
บ่เลยเห็น
บ่
โทรศัพท์
โอ้
ใส่น้ำโทรศัพท์ให้
ครับผม
เอาเขาเปิดแสงเลยลูก มันน้อยอยู่กับแม่สั่งสั่ง
โทรศัพท์แม่เคลื่อน
ยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเปิดแสงขึ้นครับมันเหมือนหน้าจอ
หนึ่งตา ดำก็พูดมาตามจะขอสอน ภาพจำที่หน้าแม่พอ ฝากนอนเพียงลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ มาเป็นหมอลำ เส้นทางในบทหมอสามยางนำสิไป
เออมันเครื่องมันไอความจำมันเต็มแม่มันจะตัดเลยครับ
ความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บมาเอ็มมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝั
ต้องไปซื้อไอ้ memory card มาใส่ครับแม่เพราะความจำมันหน่อย
น มา จอบอยู่หลัง
เป็นเท้าไทยเนี่ยมันก็ตัดไป
ห้านเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง
ให้เพิ่นร้องเพลงก่อนครับแม่ ให้เพิ่นร้องเพลงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นย่างมา
ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงนับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟซี นำเขา
เป็นน้ำกล่องครับเป็นน้ำกล่องโทรศัพท์
หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง ห้านเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงนับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟซี นำเขา กราบลงตักลูกบางช่วยเคลียร์ร่างกายและหอบฝัน มาลัง ห้าง อาจารย์คะอีกหนึ่งเพลงค่ะ ออกพรรษาน้ำตารินค่ะ
อีหลาเช็ค sound แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เต็มหน้าเวทีแล้วครับ หลายแล้วครับพี่น้องบ่รู้นะ พี่น้องเขาหลายแล้วพี่น้องเขาหลายแล้ว อู้แล้วครับพี่น้องเขามาแล้วครับ
อ่าแสดงตัวร้อนเนี่ย
เบิ่งเบิ่งข้างหลังเบิ่งข้างหลัง
ยกเพลงหัว
เบิ่งข้างหลังเบิ่งข้างหลัง
บูย เอียงเนี่ย
เอาเจ้าของร้าน
ผู้สาวหลายไงมือนี้จังว่า
สาวไรเออผู้สาวไรคอยออกดูดู สวัสดีครับพี่น้องทาง อำเภอคูเมืองครับพี่น้องทางบุรีรัมย์ครับ
บ้านนี้ยังก็พอบู
ขอบคุณ อำเภอคูเมือง ขอบคุณพี่น้องทางบาลังโก
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายซึ่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพอ บุญบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายซึ่งใหญ่ปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดใหญ่
แล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ